สวัสดีค่ะ พบกับอีฟและรายการ The Zoo อีกเช่นเคยนะคะ รายการที่จะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวสวนสัตว์ในประเทศไทยค่ะ และวันนี้เรายังมีแขกกิตติมศักดิ์ท่านเดิมนะคะ คือคุณพิมุกสิมาโรจน์ที่จะพาเรามาท่องเที่ยวที่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ ที่แรกที่คุณพิมุกจะพาพวกเราไปท่องเที่ยวกันนั่นคือที่ไหนคะ
ครับ คือวันนี้เราก็มาเยือนถิ่นอีสานกันนะครับ
ค่ะ
ที่นี่เนี่ยเอ่อมีกิจกรรมหลายเรื่องเลยที่ผมคิดว่าน่าสนใจแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขามีศูนย์ฝึก แล้วก็เป็นที่โชว์แมวน้ำ
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในอาเซียนเลยนะครับนี่นะครับที่เห็นป้ายโชว์แมวน้ำที่นี่เนี่ยจะเป็นศูนย์หลักของสวนสัตว์ของเราทั้งหมด
อ๋อ ค่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ต่างๆที่อยู่ในประเทศเนี่ยนะฮะสวนสัตว์ดุสิตเขาเขียวเชียงใหม่สงขลาก็ตามเนี่ยล้วนแต่ผ่านการฝึกที่นี่มาหมดเลยเพราะฉะนั้นโชว์แมวน้ำที่นี่ถือว่าเป็นต้นตำรับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวจะอยู่ในตอนนี้แหละครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวติดตามอีฟไปท่องเที่ยวกันเลยนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนรองเท้ากันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เพราะจะเข้าไปในพื้นที่ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่แฉะแล้วก็เปียกแล้วก็ต้องควบคุมเรื่องเชื้อโรคด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็จะเข้าไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำว่าโชว์แมวน้ำเนี่ยกว่าจะฝึกมาได้พี่เลี้ยงเขาเออทำอะไรกันบ้างต้องดูแลกันยังไงครับ
พิเศษที่สุดเลยค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากจริงๆเลยนะคะ
<laughs>
ที่จะได้ไปสัมผัส เราจะได้มีโอกาสสัมผัสด้วยไหมคะ
เดี๋ยวลองดูครับว่าเขารักน้องอีฟหรือเปล่า
อ่า รัก
สัมพันธ์หรือเปล่าครับ
<laughs> โอเคค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่ามีน้องน้องแมวน้ำนะคะ ออกมาทักทายเราถึงข้างหลัง แต่ว่าส่วนที่เราอยู่นี่คือส่วนไหนคะผอ
เขาเรียกว่าข้อกักแล้วก็ที่ฝึกนะครับก่อนจะออกไปส่วนแสดงนะดาราใหญ่ที่นี่ก็มีสองตัวนะครับมี คุณอ้วนอ้วนนี่เป็นตัวผู้เป็นเหมือนครูใหญ่ที่นี่นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นน้องผู้หญิงนะครับชื่อเลดี้นะครับนั่นก็เป็นเป็นสองตัวที่เป็นศูนย์ฝึกใหญ่ที่นี่นะครับอ้าวคุณอ้วนเชิญ
ค่ะ ด้วยครับ
สิผมทำมันจะขึ้นไหม
ต้องมีคนเป็นคน
<laughs> โอเคครูฝึกอ้าว
ว่ารับเร็ว
อ่า
อ่ะพี่ปรบมือหน่อยพี่ปรบมือแล้ว
โอเค เดี๋ยวเขาได้เวลาโชว์แล้วต้องปล่อย พี่อ้วนหรือน้องอ้วนของเราเนี่ยออกไปโชว์ให้กับเด็กๆที่มาอยู่กันเต็มเลยนะครับเดี๋ยวพาน้องอีฟไปนั่งดูรวมกับเด็กๆดีกว่า
โอเคค่ะ
อยู่ตรงนี้พี่อ้วนก็ชักจะต้องใกล้เวลาเต็มทนโอเคนะครับโชคดีโชคดีเจอกันครับ
พี่เลยไป กลับแล้ว
<laughs>
ตรงเนี้ยค่ะเวลาเราจะมาชมแมวน้ำอะค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวหรือเด็กๆคุณพ่อคุณแม่อยากจะพาน้องๆมาเที่ยวค่ะมีการแสดงกี่รอบกี่โมงบ้าง
ก็วันธรรมดาเขาจะมีรอบ สิบเอ็ดโมงกับสองโมงนะครับแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาจะเป็นรอบ สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่ง บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็สามโมงครึ่งแต่ว่าจริงๆถ้ามาเป็นคณะเนี่ยบางทีเขามีรอบพิเศษให้แล้วแต่นะครับแต่ว่าโดยปกติเป็นอย่างนั้นนะครับเสาร์อาทิตย์ก็มีสี่รอบ
ค่ะ
แต่ว่าบริเวณนี้ก็ยัง รองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่มากประมาณสามร้อยที่นั่งเท่านั้นเองจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากให้ตรงนี้เขาขยายเป็นได้สักไม่ต่ำกว่าพันที่นั่งเพราะว่าคนอีสานก็มาดูกันเยอะนะครับก็อนาคตก็คงจะขยับขยายต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วตรงนี้นี่เมื่อกี้ดาราที่เราเจอข้างหลังนี้ค่ะเดี๋ยวเขาจะได้ออกมาแสดง
ก็เดี๋ยว พี่อ้วนเรียกพี่อ้วนแล้วกันพี่อ้วนกับน้องเลดี้เนี่ยเดี๋ยวจะออกมาแสดงแล้วก็ยังมีโชว์อื่นๆอีกหลายชนิดเดี๋ยวเราก็พานักท่องเที่ยวชมกันนะฮะ
ค่ะ
แอปนี่คือชื่อเล่นนะคะแต่ถ้าชื่อจริงค่ะพี่ชื่อจริงชื่อว่า แอปแอปแอปยาวขึ้นมาเนาะ เออชาเออเออนี่นะคะสัดส่วนค่ะจริงมาก
การแสดงแมวน้ำสนุกมากเลยค่ะ
เป็นไงสนุกมากไหมครับ
ตื่นเต้นเขาน่ารักเนาะ
ก็ นี่เป็นโชว์อย่างที่เรียนนะคือมันเป็นที่ที่ฝึกเหมือนกันแล้วก็ทุกส่วนมาที่นี่มีแต่สถานที่อาจจะยังรองรับไม่พอนิดนึงคนแน่นเอียดเลยใช่ไหมฮะก็จากจุดนี้เดี๋ยวมีจุดเที่ยวของสวนสัตว์นครราชสีมาอีกที่หนึ่งคือเป็นสวนน้ำซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็จะชอบมาท่องเที่ยวเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันอ้าวเชิญน้องอีฟขึ้นเลยครับ
ตรงนี้นี่เห็นเด็กๆเต็มเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันแถวไหนคะเนี่ย
ก็ บริเวณนี้นะครับจะเป็นที่แน่นเลยชื่นชอบเด็กๆมากเพราะว่าเป็นจุดเขาเรียกว่าสวนน้ำโคราชหรือทะเลอีสานนะครับเพราะอีสานเนี่ยรู้อย่างร้อนมาก
ค่ะ
<laughs> เด็กๆเขาก็อยากทำอะไรได้ที่คลายร้อนยิ่งเมื่อสักครู่ถ้าเราไปดูโชว์แมวน้ำมาก่อนเนี่ยเห็นแมวน้ำเล่นน้ำทีก็อยากเล่นน้ำเองบ้างก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าที่สวนสัตว์โคราชนครราชสีมาเนี่ยเรามีสวนน้ำขนาดใหญ่อยู่ที่นี่ที่เป็นแหล่งพักผ่อนของเด็กๆได้ครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อแล้วตรงเนี้ยค่ะ เป็นที่เดียวเลยหรือเปล่าคะในสวนสัตว์ที่มีสวนน้ำแล้วขนาดเขากว้างใหญ่ขนาดไหนที่ต้องแบบตื่นตาตื่นใจ
ที่เดียวครับของของสวนสัตว์นครราชสีมาที่เดียวแต่ปัจจุบันที่สาขาอื่นเราก็มีที่สงขลาด้วยนะครับแล้วขอนแก่นก็กำลังจะมีนะเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่แถบร้อนๆเนี่ยจะมีสวนน้ำรองรับไปหมดนะฮะก็ใหญ่ครับใหญ่ยังไงเดี๋ยวต้องเข้าไปดูข้างในกัน
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะตามไปดูเลยนะคะ
ครับ
อยากเล่นน้ำ ค่ะเข้ามาที่นี่แล้วค่ะต้องมีการปฏิบัติตามกฎยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ที่นี่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็รักษาความสะอาดให้กับ
ค่ะ
ทุกๆคนที่มาท่องเที่ยวเขาจะต้องให้ฝากรองเท้าไว้นะครับเพราะห้ามนำรองเท้าเนี่ยเข้าไปบริเวณใกล้สระน้ำเพราะมันก็เป็นที่มาของโคลนและต่างๆสองเนี่ยอาหารเขาก็ห้ามนำอาหารเข้าไปเนี่ยสังเกตจะมีถุงอาหารแขวนฝากอยู่นะครับก็เล่นน้ำให้สนุกแล้วเสร็จแล้วก็กลับมารับของที่ตัวเองฝากเอาไว้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวเราฝากรองเท้าแล้วก็ไปดูข้างในอ่ะว่าจะน่าเล่น
ไปดูข้างในกันครับ
พอเดินเข้ามาในสวนน้ำนะคะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตาการตามากเลยค่ะ เด็กๆเนี่ยคือเล่นน้ำกันแบบสนุกสนานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่คือตรงนี้เป็นทางเลือกของเด็กอีสานที่บอกตอนต้นเขาไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลครับร้อนๆก็บอกคุณว่าแม่มาก็มาสวนสัตว์โคราชนี่ฮะดูโอ้โหผมว่าหลายร้อยคนนะที่อยู่บริเวณนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บางวันเนี่ยแน่นจนขนาดแทบจะไม่มีที่ว่ายกันเลยครับมีสไลเดอร์ขนาดใหญ่เห็นไหมฮะมีจากปากคิงคองด้วยเหมือนเด็กๆเลื่อนออกมาจากปากคิงคองนะฮะแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายนะครับรวมทั้งกิจกรรมที่นี่เนี่ยมีทั้งถ้าใครไม่ลงมาเล่นน้ำก็มี
ค่ะ
paint ระบายสีทำกิจกรรมวาดรูปทำอะไรที่เด็กๆเขาสามารถมาใช้วันหยุดพักผ่อนได้เต็มที่นะครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าวันนี้นะคะ ทั้งสนุกแล้วก็เต็มอิ่มมากเลยค่ะ จากความสนุกสนานในการรับชมแม่น้ำแล้วก็มาเที่ยวที่สวนน้ำที่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่มุกด้วยค่ะที่พาพวกเรามาเที่ยวกันนะคะ
ครับยินดีครับ
แล้วพบกับอีฟกับรายการ The Zoo การท่องเที่ยวสวนสัตว์แบบสนุกสนานอย่างนี้ได้อีกในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ